อาร์เซนอลสุดมั่นใจเซลฟี่คู่นาฬิกานับถอยหลังสู่แชมป์หลังอัดฟูแล่ม เรียกได้ว่าอาร์เซนอลพกความมั่นใจเต็มร้อยเซลฟี่คู่นาฬิกานับถอยหลังสู่แชมป์หลังอัดฟูแล่มนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 แต้ม โดยเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม 2566 การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งปืนใหญ่อาร์เซนอลบุกไปถล่มฟูแล่ม 3-0 เก็บเพิ่มเป็น 66 คะแนน นำจ่าฝูงเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 2 อยู่ที่ 5 แต้ม ส่วนฟูแล่มมี 39 คะแนนเท่าเดิม รั้งอันดับ 8 หลังจบการแข่งขัน โอเล็กซานเดอร์ เซนเนนโก ดาวเตะชาวยูเครนวัย 25 ปี ได้โพสต์ภาพหมู่ของเหล่านักเตะ พร้อมด้วยทีมงานเบื้องหลัง คู่กับหน้าปัดนาฬิกาคล็อกเอจจำลอง ซึ่งเป็นนาฬิกาที่เคยอยู่ที่สนามไฮบิวรี หลังเหย้าของเดอะกันเนอร์ ที่เคยชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก พร้อมข้อความว่า 3 แต้มสำคัญในเกมนอกบ้าน คลีนชีท และน้องชายของผมกลับมาแล้ว ซึ่งในที่นี้หมายถึงกาเบรียลเมซุส หลังจากโพสต์ดังกล่าวผ่านไปไม่นานแฟนๆเดอะกันเนอร์ก็ได้มาตีความภาพดังกล่าว บางคนเชื่อว่าเข็มยาวของนาฬิกาชี้ไปที่เลข 11 เพื่อแสดงว่าตอนนี้เหลืออีกเพียง 11 เกม จนกว่าจะจบฤดูกาล และบางคนเชื่อว่าเข็มสั้นกำลังเข้าใกล้เลข 2 หรือเวลา 14 นาฬิกา ซึ่งอาจสื่อถึงการนับถอยหลังก่อนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 14